มือปราบสัมภเวสี หมอปลา จะหาทางช่วยหาคำตอบของสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคุณหมวยได้หรือไม่ เราไปติดตามกันต่อเลยครับ
แม่
เมื่อขันผีฟ้อนถูกขว้างลงพื้น ก็ดูเหมือนบรรยากาศของคนที่อยู่รอบๆจะหยุดนิ่งไปเลยครับ สักพักคุณแห้งก็เดินไปหยิบขันขว้างใส่คุณหมวยด้วยท่าทางที่โมโหสุดๆทีมงานและคนที่มาดูก็รู้สึกตกใจ จนต้องหยุดอยู่กับที่ไปพร้อมๆกัน เพื่อดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เพราะตอนนี้คุณแห้งไม่ยอมขยับไปไหนเลยครับ
แม่เป็นไงไหม ก็อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะแม่ มันมีคันอะไรอีกไหมที่ว่าพอโยนแล้วแม่มีอาการมีไหม มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้แหละจ้ะ
ไม่เห็นขันขันอะไรที่เป็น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 เงินน่ะผมเคยเห็นอยู่ขันหนึ่งฮะ ที่เป็นขันแบบว่า ขันใหญ่อ่ะขันกินน้ำอ่ะ
อ๋ออันไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละที่ขันเล่นน่ะแต่มีแต่พวกเสื้อผ้าที่แกเล่นน่ะ
ขันเป็นขันเงินเมื่อก่อนอ่ะ
ไหนขอดูของกันหน่อยดิ
หมอปลาให้พี่หมวย
มันจะมีเสื้อผ้าที่แกเล่นถุงผ้า
พาไปเดินดูรอบบริเวณบ้านทันที เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ
ผ้าที่แกเล่นสโลงผ้าขาวพวกเนี้ยที่แกจะนุ่งเล่นแล้วมันจะมีผ้า ขาวม้าอีก
เออผมเข้ามาผมยังไม่เกิดอาการเลยครับพี่
เนี่ย
ผมขอเดินสำรวจบ้านหน่อยดิเพราะว่าผมยังไม่เกิดอาการอะไรเลย
จ้ะ
พี่ขออนุญาตนิดนึงครับขอเดินดูนิดนึงครับ
ค่ะเปิดดูเลยค่ะ
อ่าพี่นั่นคืออะไรครับ
เขาว่าหนูดวงไม่ดีเขาทำให้
อ้าวคนดวงมาดีเอามะพร้าวมาเขียนชื่อแล้วใส่เส้นพันเลยครับ
จ้ะลาสะเดาะเคราะห์
เอ็ดวงจะดีเหรอ
จ้ะก็เลยทำตามเขา
เอ้าจะดีได้ไงครับ
จ้ะก็ไม่รู้อยู่บนนั้นอีกอันนึง อยู่ข้างนอกอยู่หิ้งพระนั่นของลูกชายสองคนน่ะอยู่บนนู้นนู่นนู่น นู่นอีกอันนึงลูกนึง เขาบอกว่าถ้าลูกมะพร้าวหล่นลูกก็จะตาขาดอะไรอย่างเงี้ย เป็นละ เห็นละ ดูเลยค่ะ
อ่าพี่ครับที่บ้านพี่เนี่ยมันถึงถึงไหน
นู่นถึงขอบ หลังหลังเล้าไก่อะจ้ะ
ประมาณกี่ไร่ครับ
ประมาณไร่หนึ่งนะจ๊ะหน้าที่ไปถึงคลองจ้ะ
ผมขอเดินสำรวจก่อน
ค่ะ เอาเลยครับอันนี้ห้องเก็บของดูดิมีอะไร ห้องเก็บของ นี่แต่ที่ไปถึงแค่นี้แหละจ้ะ
แค่นี้นะฮะ
เนี่ยถึงแค่นี้แหละค่ะ
ไอ้บ้านหลังนี้คือบ้านใครครับ
อันนี้บ้านน้องชายนี่เล้าไก่น้องชายจ้ะ
นั่นคือที่ของพี่ใช่ไหม
จ้ะที่ที่ของหนูแค่นี้แหละหลังเล้าไก่นี่แหละค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะนี่หลังเล้าไก่นี่ค่ะ
อันนั้นเอางี้เลย
หลังเล้าไก่ไปนู่นออก
อ่ะตอนนี้แม่มีอาการไหมนะ
แม่มีอาการไหมเนี่ยตอนนี้ ยืนนิ่ง น่าจะกลัวหมอปลาแหละ อันนี้เล่าไก่น้องชายนี่ก็ไปถึงนู่นแหละ
ยายก็ ออกเลยครับ ยายมาเนี่ย จะนั่งตรงเนี้ย ใจเป็นไงไหมตอนนี้ ฮะ นึกอะไรครับ ฮะ
นึก
นึกอะไรครับ กลัวอะไรครับ
บอกทำลายหมด
อะไรผมไม่เข้าใจพี่เงียบนี่เงียบนี่
ข้างนอกเงียบนิดนึงนะคะหมอปลาไม่ได้ยินเลย
ยายกลัวอะไรนะครับ
กลัวเอาขัน ทำลาย
ทำลายเลยทำไมครับยาย
เอาเงินทิ้ง
ก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะยาย
อยากอยู่กับมันอ่ะ
ใครอยากอยู่
จะอยู่ยังไงแล้ว
ใครอยากอยู่ครับ ใครจะชื่ออะไรล่ะ
บอกมาเถอะ
อืม ไม่ขำ
อ่ายายขำจะอยู่ได้ยังไงยายขำ ของไม่ดีใครก็จะไปเอา
ยายคำนี่คือไข่ครับ
คือผีตัวที่เป็นนั่นน่ะที่ว่าไปเข้าเขาน่ะ
ยายคำนามสกุลอะไรอ่ะ
จ้ะเป็นตวดเป็นแม่ของแม่แกอีกน่ะ
เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
มีรูปยายยายคำไหมเขาดูรูปไหมเนี่ย
โอ้ยไม่มีแล้วสมัยตะก่อนนะ
นามสกุลอะไรอ่ะ
นามสกุลอะไรใหญ่ใครจำได้ใหญ่น้อย
พี่ไปยิบลูกลูกมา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 พร้าวไม่ไหมเลยที่ทำพิธีไว้
สองลูกอ่ะอันนั้นของลูกชายนี่ของหนู
เอามาหมดเลยครับ อ่าพี่ขอโทษเดี๋ยวผมขอคุยเรื่องพี่นิดนึงอ่ะคือ มะพร้าวสองลูกเนี่ยพี่เอามาทำอะไรครับ
เขาบอกว่า ดวงไม่ดีจะ ต่อชะตาถ้ามะพร้าวแตกหล่นแตกหนูก็จะมีอันเป็นไปอันนี้ของลูกชายสองคนอันนี้ของหนูกับแฟน
นี่มะพร้าวหรือยมทูตนะฮะ
จ้ะ
นี่มันคือยมทูตใช่ไหม
จักแล้วเห็นเขาว่ายังไงดีไงก็ดี
เอา ก็ยมทูตไม่ใช่แล้วที่ว่าเป็นคนเอาชีวิตคนนะ นี่มันคงไม่เป็นแค่ลูกมะพร้าวไม่ใช่เหรอ พี่เอาคันมาเลยได้คันที่ว่าใหญ่เมื่อกี้
ขันโยนไปทางไหน
ผมให้ยายนั่งตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมีสิ่งไม่ดีอยู่ครับ คันเมื่อกี้ที่ว่าโยนะครับ ยายคันซ่องไว้ที่ว่ายายรับมาต่อจากยายคำใช่ไหม ยายยายคำไม่นามสกุลอะไรครับ
ฉันก็ไม่รู้ฉันเป็นสะใภ้ฉันไม่ได้เคยถามแก
ยายคำนามสกุลอะไรครับคุณป้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เคยได้ถามแกเห็นแต่ พอฉันโตขึ้นฉันก็เห็นแกอยู่
แล้วยายคำนี่เป็นอะไรตายครับ
แกป่วยตายอ่ะ
อายุมากไหม
อายุหลายแล้วอายุประมาณถึงแปดสิบไหมฮะ
แล้วทำไมคุณยายถึงคิดว่ายายคำมาอยู่กับคุณยายล่ะครับ
อยากมาอยู่
ใครอยากมาอยู่
อยากมาอยู่ยังไง
ยายคำอ่ะ
ยายคำ
อยากมาอยู่
และรู้ได้ไงว่าว่าเขาอยากมาอยู่ครับ
มัน ได้กินดี
โอ้ย
กินอะไรครับ
กิน
ก็เขากับน้ำอะไรมันก็ว่า
กินที่ไหนฮะ
กินที่บ้าน
แล้วรู้รู้ได้ไงว่ายายยายคำได้กินดียายรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อันนี้
ผมงงมากเลยครับ
นี่แหละตัวตัวแกนี่แหละเนี่ยของแกนี่แหละ
เนาะ ที่ที่ที่พูดที่พูดเมื่อกี้นี่ เหมือนตัวเขาเลยแหละ
เหมือนตัวเขาเลยแหละ
ตัวไข่ครับ
ตัวยายขำน่ะ
ตัวผีอ่ะ
ตัวผีน่ะแต่บางครั้งมันก็ไม่ไม่ใช่
อืมบางครั้งก็รู้ตัวบางครั้งก็
บาง
เอาแล้วไม่รู้นามสกุลยายคำแล้วให้ผมช่วยยังไงล่ะครับ
เองก็ไม่ดูได้ท่านนี่นี่เด็
โอ้
ฮะ
มันมานักตรงนี้แหละ
มันนะ
อ้าวไม่ใช่คือคนชื่อคำเนี่ยประเทศไทยมีเยอะแยะมากมายแต่มันไม่รู้นามสกุลอะไรแล้วผมจะช่วยยังไงล่ะครับ
จากเองก็ยังง่อยอีกแล้ว
น่ะตอนนี้เป็นตัวของแกเองแล้วเนี่ย
อืมตัวของแกเองเลยพูด
ยายคำนามสกุลอะไรคือยายรู้ไหม
ไม่รู้
นั่นยองเรียกยายคำมาหลงล่างนี่จะถามนามสกุลมันนามสกุลอะไรอ่ะ
เออเอาเรียกยายขำลง
อ่ะยายจุดธูปดอกยายคำมาเดี๋ยวผมจะอัญเชิญยายคำให้ผมไปเกิด
อืม
จ้ะ
อ่ะจุดธูปหนึ่งดอก
อ่ะทูบทูบอยู่บนหลังตู้นะข้างหลังพี่นัน
อ่ะเจ๊ก็จุดหยิบเองนะฮะอย่าอย่าที่จะใช่เลยครับ
อ่ะทูบใหม่หรือทูบเก่าจ้ะ
แล้วแต่ให้เป็นธูปอะ
ทูกใหม่เป็นทูกใหม่
ในเทียนไอ้ใครมีไฟแช็ก
อ่ะจุดและเฉยใหญ่คำมั้งอยากจะรู้ว่านามสกุลอะไรอ่ะ
หมอปลา
ใครมีไฟแช็กล่ะเอา
จึงตัดสินใจให้คุณแห้งจุดธูปเพื่อเรียกวิญญาณของ
จุดอันนี้ก็ได้เนาะ
เรื่อง
ยายคำ
ก็ลบผมเลย
มาเข้าร่างเธอ
ลุกขึ้นมา บอกให้แม่ยายคำมาให้มาเข้าพูดเลยว่านามสกุลอะไร
ให้มาเข้าพูดเลยนามสกุลอะไรจะได้ไปอยู่ที่ใหม่
จะได้รู้
ฮะ
ไม่เข้าใจ
มันไม่เข้ายังไม่เข้า
เอาแล้วทำยังไงถึงมันจะเข้าอะครับ
มันจะเข้าเป็นบางพัก
อ้าวแล้วถ้าไม่เข้าแล้วใจผมช่วยยังไงอะครับ
เมื่อเข้าไป หมอปลาได้พยายาม
ผมไม่รู้จักนามสกุลคนนี้ฮะ
ก็นั่นแหละ
สื่อสารกับวิญญาณของยายคำ
เนี่ยเมื่อกี้นี่แกก็เข้า
แต่กลายเป็นว่า
แกก็ออกไปแล้ว
แม่แห้งบอกว่าวิญญาณของยายคำ
กินดีอยู่ดีได้ยังไงแล้ว
ได้ออกจากร่างไปแล้วครับ
มันผมเข้าใจแต่ผมไม่รู้นามสกุลแล้วผมจะช่วยยังไงล่ะครับ
นี่เดี๋ยวมันยากอย่างนี้เดี๋ยวมัน นี่แหละก็ถึงได้เรียกว่าแข็งหมอ
ก็เลยบอกก็มั่วดิครับก็มั่วกันสิครับ พี่ชอบเอาไงมันไม่มีอะ ยายรอรอผมอีกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมาผมไปดูว่าบ้านล่างว่ามันจะเกี่ยวข้องกับยายหรือเปล่านะ อ่ะใครพาไปไหนบ้างบ้านล่าง พี่น่ารอเนี่ยรอเนี่ยเดี๋ยวเผื่อใครเขาไปอะไรเอาไปเอาเอาเอามีจีได้ พี่เป็นพี่เป็นเจ้าของบ้าน
ครับ
นายเขาดูนะ อ่าพี่ขอโทษครับ บ้านล่างเนี่ยอ่าพี่ปูมากี่ปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วครับเป็นหกเจ็ดปีแล้วครับสิบปีได้
แต่มันมันไม่ยอมเซ็ต
ครับไม่เสร็จไม่ไม่ได้มาอยู่ก็เลยปล่อยทิ้งไว้ก่อน
อ่าปัจจุบันเขาอยู่บ้านหลังเนี้ย
ฮะไม่มีใครอยู่ตัวนี้
อ่ะแล้วตัวของคนป่วยบ้านหลังเนี้ยเขาไปอะไรกับพี่อ่ะ
เป็นญาติกันนะครับ
เป็นแค่เครือญาติ สนิทหรือว่าห่างล่ะครับ
ไม่ก็ไม่ไม่ไม่สนิทเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมก็เป็นเคยอยู่บ้านนี่ผมก็ไม่ไม่ใช่คนที่นี่
อ๋อแต่วันนี้คือเป็นบ้านของพี่ใช่ไหม และปัจจุบันพี่พักอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อบ้านผมอยู่นู่นเขาอยู่ข้างนอกเขาขายของอยู่ข้างนอก นู้นหลังนู้นข้างนอกที่ขายของอยู่ตรงหอนาฬิกา
แต่บ้านหลังนี้ปูยังไงมัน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 ก็ไม่เสร็จ
ครับไม่เซ็ตครับ
อ้าวแต่ว่าเอาก็มีเสื้อผ้ามีมันมีคนมาอยู่เหรอ
อ๋อเมื่อก่อน พี่ชายแกมาอยู่พาแฟนมาอยู่แล้วทีนี้เขาก็
อยู่
เลิกเลิกลากันแล้วเขาก็กลับบ้านแฟนเขาอยู่ลำพูนเขากลับบ้าน
อ้าวพี่บ้านก็ดีทำไมพี่ปล่อยร่างเหรอครับ
มันไม่มีคนอยู่ครับผมก็ต้องอยู่หลังนู่นขายของนอนอยู่นู่น
แล้วปูไปทำไมอ่ะ
ตอนแรกว่าพี่พี่พี่แฟนเนี่ยเขาเขาเขาขายของอยู่ไม่รอดแต่ก่อนผมก็ทำงานอยู่กรุงเทพ ทีนี้ ก็ปลูกไว้ก็ว่าจะมาทำงานอยู่ที่นี่พอดีพี่แฟนแกไปได้ ได้แฟนอยู่เกาหลีเขาก็ไปอยู่เกาหลีก็ให้ผมไปขายของต่อผมก็ไปย้ายไปอยู่นู่นนี่ก็เลยปลูกทิ้งไว้เลยครับ
ทำไมเขาจะคิดว่าเกี่ยวกับบานล่างอีกอะ คนป่วยอะทำไมเขาคิดว่าเขาบอกเกี่ยวกับบานล่างนั้นเนี่ย
คนป่วยนะเอาเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนี้มันมันเป็นยังไงล่ะครับ
มันปกติอะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับบานล่างหรือเปล่าผมก็งงว่าทำไมเขาถึงคิดว่าบ้านล่างเนี่ยมีผีเขาเคยเห็นผีกันเหรอ
พี่
ไม่ว่าจะเดินไปตรงบริเวณไหนของบ้าน
มันปกติครับ
รวมถึงบ้านร้างซึ่งเป็นของญาติที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
พี่ท็อป เอาไงพี่ท็อป
หมอปลาก็ได้บอกกับทีมงานว่า
เออผมก็สรุปไปแนววิทยาศาสตร์ไปเลย
เขาสัมผัสอะไรไม่ได้เลย
อ่ะ
เฮ้ยทุบทิ้งเลยนี่ทุบทิ้งเลย
จู
จะเอาไว้ไหม
่ๆก็มีเสียงชาวบ้านที่เฝ้าดูคุณแห้งอยู่รอบบ้านดังขึ้นมา
จะเอาไว้ไหม แล้วยายอะไรชื่อยายอะไร ยายขำไหน
เป็นหลาน
ขำหลานไหนแล้ว
หลานเปีย
หลานยายเปีย
นามสกุลอะไรบอกเข้ามา
ขำไหนก็ผมได้ยินมาแต่ผมอยู่ตัวน้อยเนี่ยยายขำเนี่ย
ไม่ พี่มัน อ่า มันมีอะไรหรอกเดี๋ยวว่าผมทำให้พี่สบายใจ นะพี่เอาใส่เส้นโยงให้หรอก
ครับ
นะแต่อันเนี้ยคือพี่ขอโทษนะ มันเป็นการคิดกันเองใช่ไหมว่าวิญญาณเราเนี่ย
ครับ
ยังไม่ไปเกิดแต่แต่ความจริงเนี่ยผมมาเนี่ย ผมทราบพลาดได้ครับว่าสิ่งที่ว่าพี่ไปถูกเขาลอกลวงมา แต่วิญญาณใหญ่คำเนี่ยที่คิดว่ามันอยู่ในตัวแม่เนี่ย มันไม่มีจริงแล้ว
แล้วมันเป็นวิญญาณใคร
มันไม่มีอะไรมันเป็นแค่การจินตนาการการบอกต่อสืบทอดกันมาว่ามีวิญญาณปอบว่าผีฟ้อนที่เป็นชื่อใหญ่คำเนี่ยความจริงของชื่อใหญ่คำเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันแล้วทีนี้มันก็อยู่ในจิตใจของคนเป็นแม่ ก็ทำให้เกิดอาการ เข้าใจไหมครับ แต่ทีนี้มาถึงนี่แล้วอ่ะผมก็ทำให้พวกพี่สบายใจว่าไม่มีอะไรที่ว่าสิ่งที่เขาล่ำหรือว่าป่าหลังเนี้ยเป็นผีปอบอ่ะ ก็จะมาไขข้อสงสัยว่า มันไม่ใช่ มันไม่มีแล้วเข้าใจไหมครับทางงานคือผมทำให้สบายใจกับคนในหมู่บ้านเนี้ยและก็ครอบครัวเนี้ย พี่เป่าไซซิ่งด้วยรอบเดี๋ยวเพื่อนผมสวดให้ไป ยายไม่เป็นไรแล้วนะไม่เป็นไรนะแต่ว่าเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ย อ่าผมขออนุญาตยาย ยายก็เอาไปจำเริญสาธุสาธุนะเราก็กราบแค่พระพุทธรูปก็คือพระพุทธเจ้านะยายนะ ไปเอาไซซิ่งโยให้รอบที่ตรงเนี้ยครับ
หมอปลาจึงตัดสินใจให้คนในบ้านไปนำข้าวตอกดอกไม้มาปลุกเสกที่กลางบ้าน แล้วให้ญาติญาติช่วยกันนำสายสิญจน์ไปโยงรอบบ้าน พร้อมกับนำกระจกแปดเหลี่ยมไปติดไว้ที่หน้าบ้าน
โมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะปัจจังสะเนตังสัพพันโตอะยัมปะตันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมปะตันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมปะตันตาธัมมปัจจจวันตนาเมตติอามะพันเตกัสสการะปูชาภูเทพเทวะทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบฟ้าชั้นปฏิเพติสี่ชั้นบารามพระพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาเจษฎาบดินทร์พระเจ้าเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ว่า
สุดท้ายเมื่อหมอปลาทำพิธีเสร็จ
ทำพิธี ยายก็ไป รอบบ้านเลย
ก็ให้ญาติญาตินำข้าวตอกดอกไม้ไปโปรยรอบบ้าน พิธีในวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
ทีเนี้ยยายจะได้สบายใจนะครับ ว่ามันไม่มีวิญญาณไขที่เข้ามาแฝงมาสิงณหมู่บ้านนี้อีกแล้ว นะยายก็ จะได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติว่าในตัวเราอะไม่ใช่พี่ป้อพี่ฟ้อนหรือพี่ฟ้า ที่คิดกันว่ารับมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายจนดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันเนี่ยว่าสิ่งเนี้ย มันไม่ได้ติดตัวคุณยายหรือคนในครอบครัวนี้อีกแล้ว นะ สบายใจไหมครับ เข้าใจนะครับทีนี้คุณยายก็ใช้ชีวิตปกติถ้าคุณยายจะอยากกราบไหว้กราบบูชาก็ กราบพระพุทธรูปก็คือตัวแทนพระพุทธเจ้าแล้วก็ รักษาศีลนั่งสมาธิ เดี๋ยวปัญญาก็เกิดขึ้น นะแต่สิ่งลี้ลับณหมู่บ้านเนี้ยไม่มีอีกแล้ว นะแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับบ้านล่างหมาอะไรเลย นะครับ อ่าพี่เก็บพันเก็บนะครับมาทำพิธีว่าให้ครอบครัวเนี่ยเขาเกิดความสบายใจ เพราะครอบครัวเนี่ยคิดแต่ตนว่าโดนวิญญาณปอบ หรือว่าผีฟ้อนเนี่ย เล่นงานครอบครัวเนี่ยมาระยะนานถึงสามสิบปี เพื่อมาไขข้อสงสัยว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิญญาณปอบหรือว่าวิญญาณผีฟ้อนเลยแต่มันเกิดจาก กำลังใจของคนในครอบครัวมากฟ้าครับตอนที่สำรวจนะมันสัมผัสได้แค่สองจุดแต่มันเป็นแค่ วิญญาณธรรมดาแค่เล็กๆน้อยๆที่ว่าไม่ได้ส่งผลให้กับ คนในครอบครัวเนี่ยเกิดความเดือดร้อนแต่สิ่งที่ครอบครัวเนี่ยเดือดร้อน เพราะไปเชื่อ คำพูด ต่อๆกันมา ว่าในครอบครัวเนี่ยจะต้องมีการหลับผีฟ้อนหรือผีปอบที่ในครอบครัวเนี่ยคิดว่าจะต้องเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาเนี่ยคือไปรับคำพูด มาใส่ใจเลยทำให้ครอบครัวเนี่ยเกิดปัญหาครับที่ตัวของคุณแม่เนี่ยผมก็ไม่สัมผัสอะไรเลยแต่ผมพยายามว่าให้ตัวของคุณแม่เนี่ย ได้สบายใจได้ผ่อนคลาย ว่าสิ่งที่แม่เป็นเนี่ยหรือตอนที่ว่าพยายามว่าตัวของแม่เนี่ยเรียกวิญญาณคนชื่อคำเนี่ย มาหลงเนี่ย ใจแกสบายใจว่า คนชื่อคำหรือคนชื่อคำอะไรแต่เนี่ย เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เพื่อให้แกสบายใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเนี่ยมันไม่มีครับที่ผ่านผ่านมาคือมันว่าไปใส่ใจกับปากคนที่พูดต่อกันมาว่าเป็นตำนานว่ามีพี่ป้อบมีพี่ฟ้อเนี่ยครับเลยทำให้ครอบครัวเนี่ยคนคิดมาตลอดแล้วก็แม่ก็มีอาการแปลกๆไปไงครับตอนที่แม่ไปที่บ้านผมเนี่ยอาการของแม่เนี่ย แค่เป็นเล็กเล็กน้อยมันอาจจะเกิดจาก สภาวะของร่างกายและสังขารเช่นแม่ทายไม่ได้อาจจะขึ้นอยู่กับอาหารการกินนะฮะแต่เนี่ยพอตัวของแม่เนี่ยได้อยู่กับคนป่วยได้มีกำลังใจ ก็ทำให้แม่เนี่ยดีวันดีคืนครับ แล้วก็มาถึงทุกวันเนี่ยตัวของแม่เนี่ยก็ยังไม่เกิดอาการที่ว่า ผีมาเข่า เรือโดนวิญญาณครอบงำครับปกติเห็นลูกสาวเขาบอกว่าพอเดือนหกเนี่ยครอบครัวเนี่ยจะต้องมีผีฟ้อนผีลำเนี่ย มาลำตอนเนี้ย ผมอยากจะฝากว่าความจริงไม่ต้องลำแล้วครับ คือวิญญาณที่ตายไปแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องการเป็นสาวละหมงที่มาเกิดใหม่แล้วครับ เขาต้องการรับบุญกุศลรับความดีของคนในครอบครัวเนี่ยที่ประกอบความดีแล้วอุทิศกุศลเนี่ยไปเขา ดีฟ้าที่จะมาลำจะมาเต้นลำหมงเขาคงไม่หลับตรงนี้แหละครับคือเพราะว่าก็ไม่ต้องไปทำแต่ถ้าจะทำ คือให้ครอบครัวเนี่ยร่วมกันทำความดีแล้วที่กุศลไม่ให้นั่นคือสิ่งที่วิญญาณ ทางไลน์ต้องการครับผมอยากจะฝากว่า ในครอบครัวเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันแก่ต้องการกำลังใจ ก็เหมือนว่ากำลังใจจากใครบางคนเนี่ยอาจส่งผลให้อีกคนหนึ่ง มีลมหายใจ แต่สิ่งที่สำคัญอยากจะฝากว่า ผีฟ้อนผีป้อผีฟ้าที่น่ากลัวผีพนันในตัวน่ากลัวฟ้าครับ ขอฝากไว้ให้นะครับ
จากที่หมอปลามาทำพิธีให้แม่รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าดี สบายใจ
ก็ตอนให้ไปหยิบขันมากลัวกลัวเป็นกลัวอย่างที่เขาว่าแต่ว่าก็ ดูแล้วก็ พอเห็นทำเสร็จพิธีแล้วก็ โอเคอยู่ค่ะอยากไปทะเลไหม
อยากไป
<laughs> เดี๋ยวพาไปอยู่ใกล้ๆบ้านหนู
ไม่ว่าคนอื่นจะพูดว่าเราเป็นอย่างไร แต่คนที่รู้ดีที่สุดว่าเราเป็นอย่างไรคือตัวเราเอง เมื่อเราหมั่นวิเคราะห์และรู้ตัวเองอยู่เสมอ รวมทั้งไม่เก็บคำพูดที่ไม่จริงเหล่านั้น ให้มีอิทธิพลเหนือเรา หากทำดีอยู่แล้วก็จงเชื่อมั่นในคุณความดีของตนเองครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการ กติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดพร้อมระบุชื่อตอนที่ได้รับชมจากรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้ หรือโพสต์มาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีข้อคิดที่โดนใจทีมงานจะได้รับของที่ระลึกสัปดาห์ละสองรางวัล ติดตามการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลได้ทุกวันจันทร์ทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสี โดนของแปลกวิญญาณอาฆาต
หมอทรงเจ้าว่าโดนใบเต่าล้าง เขาบอกว่ารักษาไม่หาย
คุณใสใบเต่าร้าง ผวาซ้ำบ้านทับทางผ่านผี